น้องๆ พี่อยากทำประกันชีวิตว่ะ คือพี่ทำงานคนเดียวในบ้านเลยอะแต่พี่ก็กลัวว่าเกิดวันหนึ่งพี่นอนไปแล้วไม่ตื่นขึ้นมาลูกเมียพี่จะต้องเดือดร้อนแน่ๆ แต่พี่ก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำทุนประกันชีวิตเท่าไหร่ดีน้องช่วยแนะนำพี่หน่อย
งั้นขอถามก่อนว่าพี่มีหนี้สินรวมอยู่ประมาณเท่าไหร่คะ
ก็ประมาณ 5 ล้าน
แล้วถ้าหากวันนี้พี่จากไป พี่คิดว่าเมียพี่จะใช้เวลาปรับตัวนานแค่ไหน แล้วก็ใช้เงินเท่าไหร่ในช่วงที่ปรับตัวคะ
ก็ประมาณสัก 1 ปีใช้แค่ 500,000ก็น่าจะพอ
แล้วค่าเทอมจนลูกจบป.ตรีล่ะคะ
ก็สักประมาณ1.5 ล้าน
แล้วพี่มีทรัพย์สินที่สามารถแปลงเป็นเงินสดได้ทันทีอยู่ประมาณเท่าไหร่คะ
พี่มีประกันชีวิตอยู่ 100,000เงินฝากอยู่ 500,000กองทุนสำรองเลี้ยงชีพอีก 2 ล้าน แล้วก็กองทุนรวมอีก 500,000
โอเคค่ะ เดี๋ยวขอคำนวณก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ
A few moments later.
นี่ค่ะ ทุนประกันชีวิตที่เหมาะสมของพี่3,900,000 บาทค่ะ
โอ้โห ไม่ใช่น้อยๆเลยนะเนี่ย
ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดใจ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้ลูกกอล์ฟจอมวางแผนด้วยนะคะ